ตอนนี้เราข้ามด่านมาเรียบร้อยแล้ว ส่งน้องตา กลับหลักเศร้าแล้ว <laughs> ย่างเล่นจังน้อยจังสิกลับ <laughs> เอามัน เอามันได้กาดย่าง กินลมส้มวิวไป <laughs> อยู่ด่านปากสั้น ด่านปากสั้น เอาขามมาเล่นในซื้อดอกมาส่ง น้องเขากลับ ช่วงสงกรานต์ เพิ่นกลับเมีย หาพ่อหาแม่อยู่ หลักเศร้าเนาะ แฟนของ เสียโอเล่ <laughs> บรรยากาศช่วงบ่ายๆ <laughs> ก็จะฮ้อนจักหน่อยเนาะ ช่วง เทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวเพิ่น ก็เงียบเหงา ในช่วงนี้ก็เงียบเหงาเนาะ แต่ว่าอยู่ทางไทยก็เล่นน้ำกันแล้วสาดน้ำกัน ขี่รถมาผ่านมา มาทางอำเภอบ้านม่วง จะ มีหลายบ้านอยู่ที่สาดน้ำ <laughs> เล่นน้ำกันสาดน้ำกันเป็น ป้าปลาย แต่ยังบ่ทันได้คือคืน คงจะเป็นมื้ออื่น สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนาะเล่นกันอย่างสนุกสนานนะ คนไทย แต่ว่า ทาง พี่น้องสปป.ลาว บ่ฮู้ว่าเขาเจ้า ไปเล่นไสเนาะเราบ่ได้ บ่ได้ติดตามเข้ามาทางพี่เนาะ คงจะเบิ่งแต่คลิปของไอ้ ทีมงานทีมงาน ทีมงานบ้านนาเนาะของบ่าวเอ ช่วงนี้บ่าวเอทีมงานบ้านนาเราก็อยู่ อยู่ทั้ง บ้านหยังเนาะ ของนาง ตีนา <laughs> ตีนาสาวลาว <laughs> ช่วงนี้บ่าวเอเพิ่นก็ข้ามมาอยู่ทางฝั่งทางพี่แล้ว เพิ่นไปทำคลิปนำกันกับน้องตีนาสาวลาว ไปติดตาม ส่องเพิ่นนะเด้อบ่าวเอทีมงานบ้านนา
ครับจากฝั่งลาวไทยก็มีพี่น้อง
โอ้ดอก
ที่บ้านเฮาเนาะ
ดอกกะเหล่า
เล่าที่เดียวกัน
<laughs> ดอกกะเหล่าพี่น้องดอกกะเหล่า
มอด บ่เป็นมอดเด้
หมอด
นวด
โอ้นอหนู <laughs> นวดเพื่อสุขภาพ <laughs> นวด
เป็นมอดเลย นวด
<laughs> นวดเพื่อสุขภาพ <laughs> ตอนนี้เฮายางมาฮอดไฟแดง สี่แยกไฟแดง ของ ท่าคาม ของเมืองปากสั้นเนาะ ท่าข้ามพรมแดนปากสั้นพี่น้องยางมาฮอดนี่แล้ว ว่าเฮาสิย่างไปใส่หน้าไปเบิ่งน้ำกัน เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะย่างไปหากินน้ำเย็นๆ <laughs>
อ๋ออะไรทายป้ายให้บ้านโพนไส้
โอ้บ้านโพนไส้เนาะ บ้านโพนไส้พี่น้อง ตอนนี้เฮาย่างมาฮอดบ้านโพนไส้ บ้านโพนไส้ บ้านโพนไส้เมืองปากสั้น แขวงบริคำไส้พี่น้องเฮาย่างมา โอ้ มีร้านค้าร้านขาย ขายรองเท้า <laughs> มีร้านขายค่ำ <laughs> มาซื้อค่ำบ่ <laughs>
เนี่ย
ซื้อค่ำ
เนี่ยต้องมาสะกดเบิ่งนะ
ร้าน
เวียงแสงดารา โบบริคำ
ขายเงิน
ซื้อขายเงินคำฝรั่งโอ้
ค่ำฝรั่ง นะ
ตลกดีละ โอ้มันซื้อขายเงินคำฝรั่งแล้วก็วัตวัตถุมีค่าพุ่นว่ะโอ้แน่นอนเนาะ
ค่ำฝรั่ง <laughs> ค่ำฝรั่ง ซื้อแล้ว
คำคำฝรั่ง
ซื้อแล้วค่ำฝรั่งบ่
เอ้าคำไทยนี่ก็คือคำฝรั่งเลย
โอ้ค่ำฝรั่ง
เออคนไทยคนไทยมานี่เป็นฝรั่งเลย
เออนี่บ่รถคันนี้บ่
เออไปบอ
เย่
อันนี้ขั้นสอง
เออคันสอง
เขาเอิ้นว่า โรงแรมมโนล่มนะพี่น้องเลย
เออ
ล่มนี่คนลาวสงสัยเด้ เมืองไทยนี่รอมออ่านว่าลมคือบ่มีไม้กงก็ถาม นี่มาเมืองเมืองลาวจึงสิฮู้ครับพี่น้อง เขาต้องมีไม้กงนะ
มโนลม
ก็คือตัวโอ
โอ้
นี่คือตัวโอเด้ไอ้ข้างๆน่ะ <laughs> ถ้าบ่มีนี่อ่านบ่อ่านบ่ออกเลย
ล่มเลย ตัวโอ
ถ้าบ่มีล่มนี่อ่านบ่ออก
ว่าว่าแม่นไม่หันอากาศบ้านเฮา
เออบ่ไม่อ่านอากาศนี่ขึ้นเทิงอยู่
กับคนคน
เออ
คนก็เอานั่นใส่ทั้งเด้ง
เออ
ไม่กง ไม่กงกันเถอะ เออ เป็น ครั้งแรกเนาะที่ได้มายางอยู่ แถวเมือง
สัตว์
ปากสั้น บ้าน โพนไส้ บ้านโพนไส้ บ้านโพนไส้ เอ่อ
โอ้ยัง โอ้พี่น้องเอ้ย ธนาคารนะครับ มีเซลโอ้ธนาคาร
ธนาคาร เอ่อ
ธนาคารในตลาดตลาดกลางลาวแบบนี้
ธนาคาร
โอ้ ธนาคารใหญ่เนาะโอ้ยามาฮ่ากับพี่เบิ้งอาจารย์ โอ
รถ้ รถสามล้อ
รถสามล้อจีนแต่ว่าอยู่เมืองลาว
เออสามล้อจีน
โอ้เวฟกับมี่ โอ้ฟินยามาฮ่าโอ้มีทุกอย่างเลย
เบรกยามาฮ่า ตัวนี้
โอ้ ฟังดีว่ะ
ของไทยก็มีเนาะ
ของไทยเบิด
เออ
เออของจีน
ยามาฮ่าฮอนด้า
ของจีนบ่ค่อยมี
ที่จริงกับของประเทศนอกแหละยามาฮ่า
เออ
<laughs> แต่เอามาขายอยู่
เออ
<laughs> มาขาย